จริงหรือหยอก ใหม่สุคนธวาโพสต์เปิดตัวลูกสาว แท็กถามสามีรับได้ไหม ไม่รู้ว่าอำกันเล่นหรือเปล่าสำหรับพิธีกรสาวอย่างใหม่สุคนธวานะครับ ที่จู่ๆเธอก็โพสต์ภาพคู่กับเด็กสาวหน้าตาคมคายคล้ายตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า เปิดตัวลูกสาว เหมือนยังกะแกะ คมคายได้แม่ โตเร็วมาก พร้อมแท็กถามไอจีสามีดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทรว่ารับได้ไหม งานนี้ครับก็ไม่รู้ว่าสาวใหม่พูดเล่นหรือเรื่องจริงกันแน่ หรือแค่แกล้งอำสามีเล่น แต่ชาวเน็ตนั้นครับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าใบหน้าสวยเหมือนกันเลย สุดท้ายแล้วครับไม่รู้ว่าสาวน้อยคนนี้ครับจะเป็นลูกแท้ๆของสาวใหม่หรือเปล่านั้น ก็ต้องรอให้เจ้าตัวนะครับออกมาไขข้อสงสัยให้กระจ่างด้วยตัวเองแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ